สวัสดีครับ วันนี้มีคนขอให้ผมถ่ายต่อนะครับ แอดมิน เฮ้ย staff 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 ในเซิร์ฟนี้นะครับ ผมก็จัดให้เขา อืมแป๊บนึงนะครับ อะไร เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย ไม่มีนี่หว่า ไปไป โอเค ไอ้เสียงอะไรวะ นี่ครับ เป็นจุดแจกของฟรี มีหมวกทอง นี่นะครับ เนี่ย คนนี้หยิบไปครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย รองเท้า ขนมปัง จำนวนไม่จำกัด เอาเท่าไหร่ก็ได้ ส่วนข้างหลังคืออุปกรณ์ ขวาน พวกขวานหรืออะไรนี่แหละครับ พวกขวาน นี่ มีดดาบ อะไร เกิดอะไรขึ้น มีดดาบนะครับ มีหมด เสียงอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรายชื่อ Super วี ไอ พี นะครับ แล้วเสียงอะไรครับเนี่ย นี่ครับ มีหมดทุกคน ถ้าจะ ถ้าจะเติม ถ้าจะเติม เดี๋ยวผมจะบอกลิงก์นะครับ แอดเฟซเขาไปเลย ได้เลยครับ แอดในเฟซที่ผมจะส่งให้ลิงก์ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แอดมินช็อป พี วี พี ที่ปั๊มเงินโดยมิสเตอร์อ้นนะครับ ส่วนนี้ เออ อะไรอะ ไปดูกัน เออ รายชื่อ แอดมินในเซิร์ฟนี้หมดทุกคน staff อะไรหมด นะครับ นี่นะครับ มีหมด กฎของเซิร์ฟนี้ หนึ่ง เล่นกันแบบไม่เกรียน สอง ควรเคารพซึ่งกันและกัน สาม เจอเกรียนติดต่อแอดมินหรือ staff หรือตำรวจ สี่ ทางเซิร์ฟเวอร์ขอให้อะไรนี่แหละครับ ผมไม่รู้ เคารพแอดมินและ staff ด้วย ขอให้ทำตามกฎที่ตั้งไว้ เราจะจัดกิจกรรม จะจัดเฉพาะวันเสาร์ ก็ปลดแบนห้าสิบทูนะครับ ถ้าจะเติมก็เดี๋ยวผมส่งให้ลิงก์ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะไป มันมีหมดในประตูวาร์ปนะครับ ไปแบบพวกป่าที่เราเจอกันทุกวัน ไปหิมะ ไปทะเลทราย นี่ปิดไปไหนไม่รู้นะครับ อี เอฟ พี ฟรีมันก่อนมี นี่ โฮมโซน ส่วนนี้ก็คือที่ขายของรวมทุกอย่างนี่ครับ มีทุกอย่างนะครับ ใครอยากขายได้มาขายในนี้ได้ ผมไม่ได้เป็นแอดมินหรือ staff หรือตำรวจนะครับ เป็นแค่คนธรรมดานี่แหละ พอดีแอดมินก็ขอให้ถ่าย ผมก็ถ่าย โอเคนะครับ โอเค เราไปกันก่อน กลับกันก่อน ฮึบ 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 เออ โอเค กลับ แล้วตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ เราจะไปที่ประตูว่างเหมือนเดิม โอเค อย่าลืมนะครับ ป่าที่เราเจอทะเลทราย หิมะ โอเค ตกลงเราจะไปแนะนำที่แจก อี เอ็กซ์ พี นะครับ ถ้าจะเล่นเดี๋ยวผมให้ลิงก์ด้านล่าง ไอ พี เหมือนเดิม แต่เป็นเฉพาะ หนึ่งจุดห้าจุดสอง เท่านั้นนะครับ แผนที่ในเซิร์ฟนี้ดูได้ แต่มันใหญ่กว่านี้ แต่เขาทำแค่นี้ โพเทล เฮ้ย โพเทค สิบห้าดอก เอ้ย สิบห้าคูณสิบห้า หนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามสิบห้าคูณสามสิบห้า เท่ากับ เอ้ย สามสิบห้าคูณสามสิบห้า เงินทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าสิบคูณห้าสิบ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนนี้เป็นจุด มีอ่านกันเลยครับ นั่งเรือเล่นในเซิร์ฟนี้กดเลยครับ มันก็จะแจกเรืออย่างนี้นะครับ ตีไม่ได้อีก โอ้โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นที่แจก อี เอ็กซ์ พี นะครับ มันมีแบบสามแบบด้วยกัน หนึ่ง ขอคนเดียว สอง ขอแบบร่วมกัน ใครได้ก็คือใครได้นะครับ ส่วนสาม อี เอ็กซ์ พี อย่างนี้ ปิดแบบกั้นไม่ให้ใครเข้า มันก็จะเสียเวลาหน่อยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น อี เอ็กซ์ พี แบบพังไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าใช้ได้อยู่เปล่า มันใช้ไม่ได้ มันใช้ได้สำหรับข้างล่างอย่างเดียว โอเคนะครับ งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เออ เสียงดัง เสียงดัง ไปกลับไปที่อื่นนะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณแอดมินที่ผมถ่าย และขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ